ทหารม้าที่เก่งฉกาจของอยุธยา หากจะพูดถึงทหารม้าสักคนหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับในประวัติศาสตร์ และนักศึกษาประวัติศาสตร์ว่าคนนี้แหละคือตัวจริง คนนี้แหละคือของจริง ก็คงจะหนีใครไปไม่ได้ นอกจากพระยาสีหราชเดโชชัยทิพย์ผู้เป็นพระสหายคนหนึ่งของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งท่านพญาผู้นี้ชำนาญในการขี่ม้ารำทวน ในการสู้ศึกแต่ละครั้งล้วนแล้วแต่เป็นที่โจทย์ขานของผู้คนมากมายว่า การรบบนหลังม้าของท่านนั้นไม่เป็นสองรองใครในพระนคร รวมถึงลีลาที่ฟาดฟันอยู่บนหลังม้า จนในบางครั้งบางคราวก็มีเสียงล่ำลือโจทย์กันว่า บางครั้งก็เห็นว่าท่านขี่ม้าฟาดฟันข้าศึกศัตรูอยู่ แต่บางครั้งก็เห็นแต่ม้าเท่านั้น และก็เห็นแต่ข้าศึกศัตรูได้ตุยกันเป็นเบือ แต่ไม่เห็นตัวของท่าน ซึ่งเรื่องนี้สำหรับนักประวัติศาสตร์บางคนก็เสียงแตก เพราะนั่นก็จะมีตำนานที่เล่าว่าท่านหายตัวได้ แต่ก็มีนักประวัติศาสตร์ที่วิเคราะห์ว่าที่คนเห็นว่าท่านหายตัวไปขณะที่กำลังขี่ม้าอยู่นั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านนั้นได้ออกลวดลายลีลาของการขี่ม้ารำทวน และก็ไปแอบอยู่ข้างม้า ในขณะเดียวกันที่มีคนมองมาฝั่งตรงกันข้าม จึงไม่เห็นท่าน คิดว่าท่านหายตัวอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ท่านก็ถือว่าเป็นทหารเอกแม่ทัพเอกคนหนึ่งของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่เป็นแม่ทัพอยู่แนวหน้า และเป็นที่โจทย์ขานกันจริงๆ ในการรบแบบชนิดที่ว่าบุกตะลุยอยู่แนวหน้าตลอดทั้งๆที่เป็นแม่ทัพ